สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำกับข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้จิ๊บจะทำ ผัดสะตอใส่หมูสับแล้วก็ใส่ปลาหมึกนะคะ ทุกคน อันนี้ปลาหมึกก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูสับก็ซื้อมานะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ แล้วก็ ขาดไม่ได้เลยก็คือพริกแกงใต้แบบเผ็ดนะคะ ทุกคนจิ๊บซื้อมานะคะ ยี่สิบบาทนะคะ ทุกคนอาจจะใช้แค่ครึ่งเดียวดูก่อนนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสตอนะคะ ที่เรา เตรียมเอาไว้นะคะ ทุกคนเนี่ยได้ฤกษ์แล้วนะคะ เดี๋ยวเริ่มทำกันเลยนะคะ นะคะ ทุกคนแล้วแล้วก็จิ๊บก็ปรุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวรอใส่ปลาหมึกนะคะ ตอนนี้ก็รอให้หมูสุกแล้วเครื่องเข้ากันก่อนนะคะ ทุกคน ก็ใส่ปลาหมึกมานะคะ ทุกคน เดี๋ยวรอปลาหมึกสุกนะคะ แล้วก็จะใส่สตอลงไปค่ะ แล้วก็เสร็จนะคะ อันนี้ก็ปรุงเรียบร้อยแล้วเผ็ดจัดจ้านมากค่ะ ทุกคนดูสีสันก่อนนะคะ ครัวอาจจะมืดเล็กน้อยนะคะ ทุกคน ได้แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนผัดสตอหมูสับใส่ เอ่อปลาหมึกนะคะ แล้วก็ใส่กะปิด้วยค่ะ ทุกคนหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ น่าทานมากๆนะคะ ทุกคนที่สำคัญอร่อยเผ็ด จุใจมากๆเลยค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ อาหารใต้นะคะ ทุกคน อร่อยมากๆเลยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ ทุกคนหอมหอมนะคะ สตอจุกๆเลยนะคะ ทุกคน มาทานด้วยกันค่ะ